อริยสัจจากพระโอษฐ์ ภาคต้น หน้าสิบเก้า เรื่อง มนุษย์เป็นอันมาก ได้ยึดถือเอาที่พึ่งผิดผิด มนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมาก ถูกความกลัวคุกคามเอาแล้ว ย่อมยึดถือเอาภูเขาบ้าง ป่าไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์บ้าง สวนศักดิ์สิทธิ์บ้าง รุกขเจดีย์บ้าง ว่าเป็นที่พึ่งของตน นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันทำความเกษมให้ได้เลย นั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาสิ่งนั้นๆเป็นที่พึ่งแล้ว ย่อมไม่หลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวงได้ ส่วนผู้ใดที่ถึงพระธรรม ที่ถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งแล้ว เห็นอริยสัจทั้งสี่ ด้วยปัญญาอันถูกต้อง คือเห็นทุกข์ เห็นเหตุเป็นเครื่องให้เกิดขึ้นของทุกข์ เห็นความก้าวล่วงเสียได้ซึ่งทุกข์ และเห็นมรรคประกอบด้วยองค์แปดอันประเสริฐ ซึ่งเป็นเครื่องให้ถึงความเข้าไปสงบ รำงับแห่งทุกข์ นั่นแหละคือที่พึ่งอันเกษม นั่นคือที่พึ่งอันสูงสุด ผู้ใดถือเอาที่พึ่งนั้นแล้ว ย่อมหลุดพ้นไปจากทุกข์ทั้งปวง ได้แท้ ภิกษุทั้งหลาย โยคกรรม อันเธอพึงกระทำ เพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์ นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับสนิทแห่งทุกข์ นี้ทางให้ถึงความดับสนิทแห่งทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ให้ถึงทางนิพพานเราก็ได้แสดงแล้ว แก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้ว จะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท อย่าเป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี่แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลาย เอวัง
อันนี้เป็นคำพูดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แก่ภิกษุทั้งหลาย เป็นคำพูดพื้นๆที่เราฟังแล้วก็เข้าใจได้ง่าย ถ้าเรานำไปพิจารณาใคร่ครวญในสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้เมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ให้ดีให้แยบคาย เราจะได้เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติอยู่นั้น มันตรงทางกับที่พระองค์บอกไว้หรือไม่ บางทีเราบอกว่าเรามีศรัทธาในพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่การปฏิบัติของเราก็ปฏิบัติไปอีกทางหนึ่ง นั่นก็เรียกว่าเรายังไม่ได้ศรัทธา เปรียบเหมือนเส้นทางซึ่งจะไปสู่ที่หมาย ถ้าคนหนึ่งบอกว่าทางซ้าย อีกคนหนึ่งบอกทางขวา อันนี้ต้องเป็นการวัดศรัทธากันแล้วว่าเราจะศรัทธาใคร ถ้าเราศรัทธาคนที่พูดทางซ้าย เราก็จะเดินไปทางซ้าย เราศรัทธาคนที่พูดทางขวา เราก็จะไปทางขวา แต่เราบอกว่าเราศรัทธาคนพูดทางขวา แต่เราเดินไปทางซ้าย แล้วที่หมายมันจะถึงหรือไม่ อันนี้เราก็ต้องพิจารณาให้ดี การประพฤติปฏิบัตินะ ท่านจึงว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นการปฏิบัติ บูชาเป็นสิ่งสูงสุด เพราะก็คือเราจะผิดเราจะถูก เราจะถึงที่หมายหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของเรานะ ไม่ขึ้นอยู่กับความคิดความเห็นที่เราว่าเราศรัทธาอันนี้เราศรัทธาอันนี้ แต่ข้อปฏิบัติเป็นอย่างไร การกระทำของเราทางกายทางวาจาทางจิตเป็นอย่างไร ท่านจึงให้กลับมาทบทวนให้พิจารณาข้อปฏิบัติของเรา อันนั้นสำคัญที่สุด ท่านจึงชี้อริยสัจสี่ ชี้มรรคมีองค์แปด ว่าเป็นสิ่งที่ควรรู้ควรศึกษาควรประพฤติปฏิบัติควรจะทำให้มาก อันนี้จะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของเราตลอดกาลนาน